สวัสดีครับ ผมณัฐภัทร สุวรรณประทีปผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี วันนี้บริเวณที่ผมได้มายืนอยู่ตรงนี้นะครับ กับทีมงาน เขาเรียกว่าเป็นลานท้าวเวสสุวรรณซึ่งอยู่บริเวณ ด้านหลังของวัดป่าเลไลวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรี เรามารวมกันอยู่ที่นี่ ก็เพื่อที่จะบอกกล่าวนะครับว่าสุพรรณบุรีจะมีงานที่สำคัญที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่รู้นะครับ เราเลยมาบอกกล่าวผ่านทางช่องทางนี้ด้วยครับ งานที่ว่านั้นก็คืองาน แห่เทียนพรรษา และงาน ฉลองท้าวเวสสุวรรณครบรอบ1 ปี จังหวัดสุพรรณบุรีร่วมกับวัดป่าเลไลวรวิหารจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 12 กรกฎาคม จนถึง 21 กรกฎาคม 2567 นะครับ งานแห่เทียนหลักๆก็จะอยู่วันที่ 20 กับ 21 นะครับ 20 ก็จะเป็นการแห่เทียนต้นเทียนที่มีการแกะสลัก งดงาม ไม่แพ้ จังหวัดอื่นๆ ที่เขามีการแห่เทียนพรรษานะครับ มาดูเทียนของสุพรรณบุรีนะครับ มาแกะดูเทียนว่าเราแกะได้งดงามขนาดไหนครับ แล้วมาบันทึกภาพเก็บไว้นะในวันที่ 20 นะครับ ขบวนเนี่ยก็จะเริ่มอยู่แถว ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเมืองสุพรรณบุรีนะ แห่ไปที่สี่แยกแขวงการทาง แล้วก็ ย้อนกลับมา ที่วัดป่าเรไรวรวิหาร คิดว่าใช้เวลาเดินตั้งแต่ช่วงบ่ายโมงบ่าย2 โมงเนี่ยมาถึงวัดป่าเรไรก็ประมาณ5 โมงเย็นของวันที่ 20 นะครับ จากนั้นจะมี เรียกว่าเป็นการแสดงของชาติพันธุ์ต่างๆ เป็นการรำไล่รำตามวัฒนธรรมประเพณีของชาวสุพรรณบุรีถึง 11 ชุดนะครับ 11 ชาติพันธุ์อยู่ในงานนี้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องงานแห่เทียนนะครับ ตอน เสร็จภารกิจตรงนั้นเราก็มาเวียนเทียนกันในช่วงค่ำคืนนะครับ วันที่ 21 ในเรื่องของการแห่เทียน ก็จะเป็นการเฉลิมฉลองเทียนนะครับ ท่านก็มาถ่ายรูปบันทึกภาพมาทำบุญนะครับ ก็มาบันทึกภาพด้วยนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม งานอื่นๆยังมีนะอยู่ในช่วงนั้นนะเพราะว่าที่ได้เรียนท่านไปแล้วว่าช่วง 12 ถึง 21 นั้น เป็นช่วงที่การจัดงานเฉลิมฉลองท้าวเวสสุวรรณด้วยในลานท้าวเวสสุวรรณด้านหลัง วัดป่าเลไลหรือบริเวณที่ผมกับคณะได้ยืนอยู่ตรงนี้ทุกวันตั้งแต่วันที่ 12 เป็นต้นไปเนี่ยถึง 21 ท่านมา เลยมาด้านหลังของวัดป่าเลไลก็จะได้พบกับกิจกรรมต่างๆนะครับในการเฉลิมฉลองท้าวเวสสุวรรณของวัดป่าเลไลนะ ปีนี้พิเศษสุดมากกว่านั้นอีกครับมีอีกหนึ่งกิจกรรมครับที่จัดพร้อมๆกัน เป็น3กิจกรรมนะครับที่ผมนำเรียนขึ้นไป2กิจกรรมแล้วนะครับคือเรื่องของแห่เทียนพรรษากับเรื่องของการเฉลิมฉลองครบรอบ1ปีท้าวเวสสุวรรณวัดป่าเลไลวรวิหารปีนี้พิเศษสุดมีการจัดงานมหกรรมท่องเที่ยวสายมูครับครั้งแรกในจังหวัดสุพรรณบุรีนะได้รับความ ร่วมมือนะครับจากทางภาคเอกชน ที่ ได้ นำสิ่งของนะนำเรียกว่าของที่หลายๆคนบูชานะครับเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่ชื่นชอบสายมูมาจากทุกภาคนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือนะภาคเหนือนี่ท่านเห็นผ้ายันผืนใหญ่นะอาจจะอยู่ข้างหลังของผมเนี่ยฮะเยื้องๆไปนิดนึงนะครับอาจจะมีภาพอินเสิร์ตออกไปใหญ่ที่สุดในโลกครับ มีการบันทึกไว้ในกินเนสบุ๊กแล้วนะครับใหญ่ที่สุดในโลกมีการรับรองแล้วมาแล้วครับแล้วให้ท่านเห็นว่ามาจริงๆเนี่ยวันนี้มาแล้วนะครับก่อนงานมาแล้วนะท่านมา สักการะมา เป็นกำลังมาขอกำลังใจนะครับในเรื่อง คนที่ชื่นชอบนะสายมูไม่ใช่มีแต่ผ้ายันอย่างเดียวนะนี่สายผ้ายันนี้มาจากภาคเหนือนะครับภาคอีสานก็มีพวกตะกรุดนะครับภาคใต้มี โนรานะครับมีเขาเรียกเซิร์ชนะฮะเซิร์ชอาจจะออกสำเนียงไม่ชัดเจนนะเซิร์ชนะฮะของ โนรานะฮะอาจจะเห็นข้างหลังผมเนี่ยครับเป็นเซิร์ชที่ใหญ่ที่สุดนะฮะแล้วก็ทำจากฝุ่นผงของ ผู้ที่เป็นครูบาอาจารย์ ที่เขาสอนเรื่องโนราเนี่ยครับก็เอามาผสมแล้วก็มาพอกมาพอกเป็นเซิร์ชอันใหญ่อันนี้นะครับเกิดจากความร่วมมือร่วมใจของศิลปินโนราของภาคใต้อันนี้ เคลื่อนย้ายมาจากอัญเชิญมาจากจังหวัดพัทลุงนะครับโอกาสที่ท่านจะได้เห็นสายมูนะจากทุกๆภาคนะครับของดีสายมูทุกภาค ท่านไปไม่ต้องไกลมาที่สุพรรณบุรีนะครับวัดป่าเลไลตรงบริเวณลานท้าวเวสสุวรรณเนี่ยท่านจะได้พบนะงานนี้เราจัด2วันเท่านั้นนะครับ13 กับ 14 กรกฎาคม 2567 ซึ่งอยู่ในช่วงที่ผมได้เรียนไปว่าอยู่ในช่วงการจัดงาน 12 ถึง 21 นะมี3งานรวมกันในนี้งานแห่เทียนงานเฉลิมฉลองท้าวเวสสุวรรณและก็งานท่องเที่ยวสายมูนานาชาตินะครับมีการนำเครื่อง ที่ว่า ของที่เป็นกำลังใจของคนแต่ละชาติพันธุ์ คนแต่ละกลุ่มเชื้อชาติที่เขา มีความ ศรัทธามีความเชื่อถือ ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังใจของผู้คนใน เรียกว่าจะเป็นของคนไทยก็ตาม หรือคนต่างชาติทราบว่าคนต่างชาติก็สนใจมางานนี้ครับมีการจองห้องพัก ไว้บ้างแล้วนะครับ ก็อยากเชิญชวนครับบอกกล่าวงานสำคัญงานยิ่งใหญ่ของจังหวัดสุพรรณบุรีอีกครั้งหนึ่งในเดือนกรกฎาคม 2567 นะครับ 12 ถึง 21 กรกฎาคม 2567 มาพบกับงาน 3 งานในงานเดียวกัน เรียกว่า 3 in 1 ที่สุพรรณบุรีครับ เชิญชวนทุกท่านด้วยความเคารพครับ